สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี และลูกค้าทุกท่านค่ะ ร้านโฮเฮงแทรกเตอร์นะคะ สาขาหนึ่งค่ะ อัญญารินทร์รถไถมือสองค่ะ ร้านตั้งอยู่ที่ตำบลกระเทียมอำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ค่ะลูกค้า ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ หก เก้า สี่ หก ศูนย์ ศูนย์ นะคะ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ หก เก้า สี่ หก ศูนย์ ศูนย์ นะคะ สามารถติดต่อนะคะ หรือว่า add ไลน์มาได้ค่ะลูกค้า เดี๋ยววันนี้นะคะจะพามาอัปเดตสินค้าทางร้านเข้ามาใหม่นะคะว่ามีสินค้าตัวไหนที่เข้ามาใหม่บ้างนะคะ เริ่มจากคันแรกค่ะ คันนี้เป็น เอ็ม ยู นะคะ สี่เก้าศูนย์สอง นะคะ ขีด B ค่ะ เป็นตัว B นะคะ ลูกค้าคันนี้ คันนี้นะคะ ปีจดทะเบียน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ คุณลูกค้า ชั่วโมงใช้งานไปแล้ว ห้าร้อย ห้าร้อยสามสิบสี่ เนาะ อ่ะ เดี๋ยวนะคะ ห้าร้อยสามสิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ไมล์แท้แน่นอนนะคะลูกค้า เพราะว่ารถเพิ่งเอามายังไม่เก็บล้างค่ะ จะมีฝุ่นนะคะ เกาะ เกาะอยู่นะคะ ไมล์แท้แน่นอนลูกค้า ไม่ต้องห่วงค่ะ ซื้อรถเกรดเอกับทางร้านค่ะ ไมล์เลขไมล์นะคะ การทำงานแท้ทุกคันค่ะ ดูจากสภาพรถได้ลูกค้า ห้าร้อยสามสิบสี่ ชั่วโมงเองค่ะ คันนี้นะคะ ราคาเปิดตัวอยู่ที่ หกแสนหกหมื่น บาทค่ะ อุปกรณ์สามรายการนะคะ มีใบมีดดาดิน่าผ่านพรวน แล้วก็โรตารี่ค่ะ มีอุปกรณ์สามอย่างเลยนะคะลูกค้า เอาไปใช้งานได้เลย อุปกรณ์สวยๆค่ะ รถสวยๆ เนื้อยางดีทั้งสี่เส้นค่ะ เดิมทุกจุดค่ะ ไม่มีรั่วซึมใดๆทั้งสิ้น เก็บล้างยิ่งสวยนะคะลูกค้า หรือลูกค้านะคะ อยากได้สองชิ้นก็สามารถสอบถามได้ค่ะ ราคา หกแสนหกหมื่น บาท สามารถต่อรองได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ หก เก้า สี่ หก ศูนย์ ศูนย์ ค่ะ เดี๋ยวจัดล้างเสร็จนะคะ จะรีวิวนะคะ แต่ละคันให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะ ลูกค้า ทุกจุดให้ชมกันค่ะ เอ็ม ยู สี่เก้า คันนี้สวยมากค่ะ สภาพ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ได้ลูกค้า สวยมากค่ะ อุปกรณ์ก็สวย ต่อไปคันนี้ค่ะ คันนี้ แอล ห้าสิบ นะคะ หนึ่งแปด ตัว Special ค่ะ คันนี้ปีจดทะเบียน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ คันนี้ราคาเปิดตัวอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทค่ะ ห้าแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะคะ จะได้อุปกรณ์ใบมีดไดดีน่าผ่านทวนแล้วก็โรตารี่นะคะ ลูกค้า เอาไปใช้งานได้เลย สำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังหาอยู่นะคะ ราคาประมาณนี้สามารถต่อรองได้ค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ หก เก้า สี่ หก ศูนย์ ศูนย์ นะคะ คันต่อไปนะคะ คันนี้นะคะ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ตัว Special เข้ามาใหม่นะคะ แอล สี่สิบ ตัวนี้นะคะ รถเกรด A นะลูกค้า ชั่วโมงใช้งานนะคะ ลูกค้าอยู่ที่ เดี๋ยวจะพามาดูชั่วโมงการใช้งานนะคะ สองร้อยห้าสิบหก ชั่วโมงลูกค้า สองร้อยห้าสิบหก ชั่วโมงนะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทค่ะ สี่แสนเก้าหมื่นแปดพัน นะคะลูกค้าจะได้อุปกรณ์ใบมีดไดนีน่าผ่านพรวน แล้วก็โรตารี่สามารถต่อรองนะคะได้ค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ หก เก้า สี่ หก ศูนย์ ศูนย์ นะคะสำหรับคันนี้นะคะ ใช้งานเพียงแค่ สองร้อยห้าสิบหก ชั่วโมงเท่านั้น สวยๆเลยลูกค้า แวะมาชมได้ค่ะ รถติด เอ ทางร้านนะคะ ไม่มีผิดหวังแน่นอน เข้ามาใหม่นะคะ สี่แสนเก้าหมื่นแปดพัน สามารถต่อรองได้อุปกรณ์สามรายการไปเลยค่ะลูกค้า คันนี้รถปีหกห้านะคะ ต่อไปคันนี้ค่ะ L สี่ศูนย์หนึ่งแปด ตัว Special เหมือนกันค่ะ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เหมือนกันลูกค้า คันนี้นะคะราคา ราคาถ้าอุปกรณ์สองชิ้นนะคะ ลูกค้าราคาจะอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ถ้าลูกค้าเอาอุปกรณ์เพิ่มนะคะ สามารถสอบถามมาได้นะลูกค้า คันนี้จะได้ผานใหม่ไปนะคะลูกค้า เป็นผาน พี ที ตัว E Pro นะคะลูกค้า อุปกรณ์นะคะ สองชิ้นค่ะ ราคา สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถแทรกเตอร์มือสองรถเกี่ยวข้าวก็แวะมาชมกันได้ค่ะ ส่วนโซนนี้นะคะจะเป็นรถติดมัดจำทั้งหมดค่ะลูกค้า รอวันจัดส่งนะคะลูกค้า คันนี้ติดมัดจำนะคะ มีแต่รถเกรด A นะคะ ติดมัดจำหมดแล้วค่ะลูกค้า มีเข้ามาใหม่นะคะสองรายการมี เอ็ม ยู สี่เก้า นะคะ แล้วก็ L สี่สิบ นะคะ คันนี้ L สามสิบสอง นะคะ คันนี้ยังไม่ได้ติดมัดจำค่ะ ราคาอยู่ที่ สี่แสน บาทนะคะ อุปกรณ์สามรายการสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาก็สามารถติดต่อมาได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ